ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับสวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มาชวนดูธรรมชาติ ของผิวพระหลวงพ่อเงิน พิมพ์ที่มีการพูดถึงว่าเป็นพระที่ หลวงพ่อพิธ วัดระฆัง ที่พิจิตรเป็นคนสร้าง นะครับ มีความน่าสนใจยังไงก็ลองติดตามกันดูนะครับ สำหรับหลวงพ่อเงินองค์นี้ มีความน่าสนใจ ตรงที่ ความเป็นธรรมชาติที่ผิวพระ คราบสนิมที่เกิดขึ้น นะครับ มีความชัดเจนสวยงาม อย่างที่ถ้าได้เห็นจากกล้องกำลังขยายสูงเนี่ย จะเห็นความ เป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ ความเหี่ยวย่นที่ผิวพระ แล้วก็สนิมที่เกิดจากกาลเวลา นะครับ ผมหาข้อมูลจากนักวิชาการที่พูดถึง ผิวพระที่มีลักษณะแบบนี้ นะครับ นักวิชาการ อธิบายไว้ว่าเกิดจากการที่ โลหะต่างชนิดกันที่มีจุดหลอมเหลวต่างกันเนี่ย ครับ เขาพยายามจะ แยกตัวกัน พยายามจะไม่รวมตัวกันนะครับ เวลาที่เขาเซตตัว เวลาที่เขาแข็งตัวเนี่ยครับ ก็เลยจะเห็นเป็นลักษณะ เป็นรากผักชีเป็น ตามุ้งนะครับ เป็นใยแมงมุมแบบนี้ นะครับ ในขณะเดียวกันอย่างที่ผม พูดหลายๆครั้งว่า คราบแดงๆ คราบสนิม ส้มอมน้ำตาล คราบสาแดงๆแบบนี้ นะครับ ไม่ได้ทำกันง่ายๆนะครับ ความเป็นธรรมชาติแบบนี้ สีสันวันนะที่ มีความเข้มความอ่อนแบบนี้ นะครับ ลองพิจารณากันที่เรื่องของผิวพระกันดูก่อนนะครับ เรื่องของ สนิมกันดูก่อนนะครับ เรื่องของตามุ้งรากผักชีอย่างที่ผมบอกว่า ดูง่ายนะครับ เมื่อเราดูผ่านกล้องกำลังขยายสูงแบบนี้นะครับ เห็นเม็ดแร่ที่ฝังอยู่ที่ผิวพระไหมครับ เนี่ยครับ อย่างที่ผมพูดว่า ผมเห็นผิวพระแบบนี้ ผมจะ คิดทันทีเลยว่าจะต้องมีทองคำผสมอยู่เยอะ นะครับเพราะว่ามีความเหลืองส้มที่ผิวพระเนี่ยนะครับ สวยงาม ย้อนไปดูคลิปเก่าๆเนี่ยนะครับคนจะพูดถึงเรื่องของเปอร์เซ็นต์ทองคำที่เยอะนะครับพระเปียกทองพระเปอร์เซ็นต์ทองสูง นะครับถ้าใครดูคลิปผมหลายๆคลิปเนี่ยจะเห็นเลยว่า พระที่ สีสันวันนะเหมือนทองนะครับ ถือไปตรวจในมือไม้สั่นแต่ว่าไม่เจอเปอร์เซ็นต์ทองสูงแล้วครับ ใครถ้าลองย้อนไปดูคลิปของผมที่เป็น พิมพ์ขี้ตาแข้งตุ่มนะครับเหมือนทองคำมากๆนะครับไปตรวจแต่ก็เปอร์เซ็นต์ทองคำไม่ได้ไม่ได้มากมายอะไรแต่ว่ามีในเนื้อพระแต่ไม่เยอะ นี่ครับดูความเป็นธรรมชาติดูผิวดู รอยตามมุ้งลากผักชีที่ผมบอกนะครับลักษณะเป็นเกล็ดกระดี่นี่เห็นไหมครับ สีเข้มสีอ่อนเนี่ยที่ผมบอกความเหี่ยวย่น คือลักษณะธรรมชาติผิวพระแบบนี้ คือ สวยงามเป็นธรรมชาติครบองค์ประกอบอย่างที่ เคยพูดถึงไว้ นี่ครับเม็ดแร่ที่มากับดินนวลตอนที่เขา จุ่มทา นะครับนี่ฮะเห็น สนิมที่เม็ดแร่นะครับเราดูดีๆเราจะเห็นสนิมที่เม็ดแร่เห็นไหมครับ คือผิวแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจาก ฝีมือมนุษย์แน่นอนนะครับผมมั่นใจเลย นะครับอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็น มันเป็นข้อสันนิษฐานของคนที่ทำหุ่นเทียนคนที่เททองมาก่อนอย่างผม นะครับผมก็พูดถึงพระในลักษณะแบบนี้ในขณะเดียวกัน ก็ยังไม่มีเห็นใครทำได้นะครับที่บอกว่าทำเก๊ทำปลอมลักษณะที่สีสันเป็นธรรมชาติเม็ดแร่ฝังมีสนิมเกิดขึ้นในแบบนี้ นะครับสวยงามเป็นธรรมชาติอย่างที่ผมบอกว่าเราดูผ่านกล้องกำลังขยายสูงแบบนี้สวยงาม นี่ครับดูธรรมชาติที่ผิวพระกันก่อน นะครับดูในซอกเนี่ยฮะดูสีที่เกิดขึ้น ดูเม็ดแร่ดูสนิมที่เกิดขึ้น เนี่ยครับมันบอกได้ด้วยด้วยตัวตัวภาพมันเองอยู่แล้ว นะครับอันนี้ใน ผมก็หาข้อมูลมานะครับ พระที่หลวงพ่อพิธสร้างเนี่ยบางท่านนะครับสายลึกๆก็ยังบอกว่ามีพิมพ์เสียนโต ที่ เป็นต้นแบบของ รุ่นปืนแตก ก็มีคนพูดถึงครับ มี คนพูดถึงว่าสร้างปีสองสี่เจ็ดห้า นะครับ มือท่านถือถุงเงินถุงทอง นะครับก็ก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็ที่ก้นเนี่ยครับที่ก้นเหรียญเนี่ยก็เดี๋ยวผมให้ดูที่ก้นนะครับ ที่ก้นรูปหล่อก็จะมีลักษณะคล้ายๆตัวหนังสืออยู่ ผมก็พยายามอ่านอยู่นะครับว่าเป็นตัวอะไรจะจะเป็นพศสองสี่เจ็ดห้าก็มีโอกาสเป็นไปได้ หรือจะเป็น สองสี่หกสามก็ ก็เป็นไปได้อีกนะอันนี้ก็ไม่มั่นใจจริงๆนะครับเรื่องเรื่องของตัว ตัวหนังสือตัวเลขที่อยู่ที่ที่ฐานท่านเนี่ยครับอันนี้ไม่ไม่มั่นใจว่าเป็นอะไร นะครับอันนี้ผมให้ดูตรงก้านชนวนนิดนึง นี่ครับอย่างที่ผมบอกว่าถ้าดูคลิปผมหลายๆคลิปเนี่ย ตัวก้านชนวนเนี่ยนะครับจะเห็นลักษณะเหี่ยวที่ผิวพระแบบนี้เพราะว่า ตอนที่เขาฝนตรงก้านชนวนเนี่ยขัดตรงก้านชนวนเนี่ยก็คือจะขัดเงาขัดเรียบเลย พอเวลามันผ่านไปเนี่ยนะครับมันจะมีลักษณะนี่ครับเป็นแบบนี้ ความเหี่ยวย่นตรงนี้นะครับลักษณะเหมือนเกรนเวลาที่ส่องกล้องกำลังขยายสูง ที่เขาใช้ดู ผลึกของโลหะเนี่ยฮะมันจะประมาณนี้เลยนะฮะเห็นไหมฮะ ตัวนี้หลอกกันไม่ได้นะครับสังเกตเลยถ้าถ้าถ้าเห็นแบบนี้ท่านก็สบายใจได้เลยว่าเนี่ยครับความ เหี่ยวย่นที่เกิดจากกาลเวลามันจะมีลักษณะประมาณแบบนี้ นี่ครับ อันนี้เฉพาะที่รอยก้านชนวน ผมเองกลับรู้สึกว่า พระองค์นี้นะครับมีความพิเศษมี มีอายุ คือการสร้างพระแบบนี้นะครับอันนี้ผมผมอธิบายจากประสบการณ์ผม ไม่ได้ทำได้ง่าย นะครับที่ไม่ได้ทำได้ง่ายเพราะอะไรเพราะว่าก้านชนวนที่ต่อนะครับจะต้องมาต่อด้านข้างที่ฐานอีกทีหนึ่ง นะครับ ผิดกับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมที่ ใช้การต่อก้านชนวนเนี่ยนะครับต่อที่กลางฐานได้เลย นะครับแล้วก็เป็นฐานเรียบในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเทียบกับ พระองค์นี้เนี่ย ที่ใต้ฐานเนี่ยยังมีตัวอักษรนะครับผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นพศ เพราะฉะนั้นจะทำพิมพ์ยากกว่าจะหล่อยากกว่าเพราะโอกาสที่ตัวอักษรที่อยู่ใต้ฐานเนี่ยจะไม่ติดจะไม่เต็มเนี่ยนะครับจะมีสูงมาก ผมยังมองว่าทำค่อนข้างยาก นะครับถ้า ทำหุ่นเทียนเนี่ยลำพังเทหุ่นเทียนให้เต็มนะครับแกะออกมาแล้วให้ตัวหนังสือพวกนี้เต็มอยู่เนี่ยยังทำยากเลย แล้วยิ่งเวลาไปเททองนะครับเวลาทองให้เต็มเบ้าเนี่ยนะครับเต็มเบ้าหล่ออันนี้เนี่ยนะครับตัวหนังสือต้องติด นะครับทำยาก นะครับผมบอกเลยว่าทำยากก็คือเป็นลักษณะที่ถ้าจะสังเกตได้คือไม่เป็นที่นิยมของการหล่อพระ นะครับเพราะว่า ทางที่น้ำเทียนเข้าเนี่ยน้ำทองเข้าเนี่ยนะครับตรงก้านชนวนเนี่ยยังต้องมีตัวหนังสือมีลายขึ้นมาอีกนะครับเวลาเททองจะเทยากมาก นะครับสังเกตได้เลยว่าจะ ไม่ค่อยนิยมทำกันเพราะทำยาก นะครับเต็มที่ก็คือหล่อมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ใช้การต่อโค้ดลงไปนะครับซึ่งทำง่ายกว่า นะครับทำง่ายกว่า พระที่จะมีตัวหนังสืออยู่ที่ด้านด้านล่างที่ก้นแบบนี้ นะครับเดี๋ยวผมเอาภาพนิ่งของ ลักษณะตัวอักษรที่ก้นไว้ให้ลองอ่านลองเทียบดูนะครับ ต้องขออนุญาตของพระองค์อื่นๆนะครับผมก็ไป คัดลอกรูปมาลองให้ดูเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับว่าอ่านเป็นตัวเลขอะไรอ่านเป็นตัวอักษรอะไร ก็พยายามอ่านอยู่หลายๆหลายๆองค์นะครับก็ ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าเป็นอะไรแต่ว่า มีคนพูดถึงว่าสร้างสองสี่เจ็ดห้า นะครับแต่สำหรับผมผมกลับรู้สึกว่า พระองค์นี้เนี่ยในเชิงช่างเนี่ยนะครับเป็นการ ทำโดยที่ แกะพิมพ์ต้นแบบเนี่ยครับก็คือแกะมือไม่ได้ไม่ได้ใช้การลอกแบบ นะครับก็คือความสวยงามของ ของแบบหล่อเนี่ยก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์นัก ในขณะเดียวกันถ้าผมสังเกตจากหลายๆท่านที่นำพระ แบบนี้มาลงเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่า จะมีรอยชะนาคหรือฉลาบเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับเห็นหลายองค์ที่มีนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรอยชะนาคหรือรอยฉลาบนิดนึงเนี่ยครับในที่ผมเคยอธิบายไว้เนี่ยครับ รอยชะนาครอยฉลาบแบบนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นตอนที่ เขา เผาพิมพ์นะครับเผาสำรอกน้ำเทียนหุ่นเทียนออกมาเนี่ย นะครับพอน้ำเทียนไหล ออกมาหมดแล้วนะครับลุกไหม้ไปหมดแล้วเนี่ย เขาจะต้อง หงายพิมพ์ขึ้นมานะครับ ที่บางคนเขาเรียกว่าพิมพ์กระดกอะไรเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันก็คือเขาต้อง เขาคว่ำเพื่อให้น้ำเทียนเนี่ยนะครับมันสำลอกมัน โดนความร้อนแล้วมันก็ไหลล่วงลงมานะครับมันก็ลุกติดไฟไป พอเผาจน น้ำเทียนไหลออกมาหมดแล้วเนี่ยนะครับเขาจะต้องกลับพิมพ์ตั้งขึ้นมานะครับเอารูที่ ไว้สำหรับเทน้ำทองเนี่ยหงายขึ้นมาจังหวะนั้นเนี่ยนะครับ มันอาจจะมีการกระแทก มันอาจจะมีการ ร้าวเกิดขึ้นที่ ที่ดินนวลที่เคลือบอยู่ครับดินนวลที่เราจุ่มทาตรงนั้นเนี่ย พอมันร้อนจัดเนี่ยนะครับแล้วมันก็ กลวงและ มีรอยกระแทกนิดหน่อยนะครับมันก็จะเกิดรอยแคลกรอยลานเกิดขึ้นมา พอเวลาเราเทน้ำทองเข้าไปเนี่ยมันก็จะแทรกซึมของรอยลานรอยร้าวรอยแคลกตรงนั้นนะครับก็เกิดจะเกิดเป็นเนื้อเกินแบบนี้เกิดขึ้นมา นะครับซึ่ง ถึงแม้เราจะเข้าดินดีเราเข้าลวดดีนะครับไม่ให้พิมพ์มันเบ่งตอนที่ โดนความร้อนเนี่ย แต่โอกาสที่จะเกิดแบบนี้ก็เกิดได้ง่าย นะครับเกิดรอยชะนางรอยฉลับหรือรอยเนื้อเกินแบบนี้ครับเกิดขึ้นได้ง่าย ซึ่งเราเห็นแบบนี้เนี่ยนะครับเราก็พูดได้เต็มปากแล้วครับว่าแบบนี้คือการหล่อโบราณแน่นอน นะครับไม่ต้องตกอกตกใจอะไร แล้วข้อดีก็คือแบบนี้นี่คือ ไม่มีเหมือนกันหรอกครับลักษณะการเกิด ตำแหน่งที่เกิดอาจจะเกิดใกล้ๆกันแต่ว่า รอยที่เกิดขึ้นยังไงก็ต้องไม่เหมือนกันครับเพราะมันเป็นธรรมชาติ นี่ฮะดูดูตรงไหนมันก็เห็นความเป็นธรรมชาติเห็นความเหี่ยวย่นไปหมดนะครับ ต้องบอกเลยว่า เห็นแล้วต้องหลงเสน่ห์นะครับถ้าใครได้ส่องเข้ากล้องเนี่ยจะได้เห็น เสน่ห์ของพระหล่อโบราณแบบที่ที่ผมพูดถึงเนี่ย นี่ครับเห็นสนิมไหมฮะ ดูตรงไหนก็จะดูง่ายไปหมด เนี่ยครับ ร่องรอยความเป็นธรรมชาติแบบนี้มัน บอกเราได้นะครับเรื่องของอายุนะครับยังไงก็ผ่านกาลเวลามาพระ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเกิดขึ้นไม่ได้สวยงามแบบนี้หรอกครับ มั่นใจได้เลย ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ พระองค์นี้ผมไปตรวจวิเคราะห์ด้วยเครื่องฟิชเชอร์มานะครับเน้นย้ำหลายๆครั้งจริงๆผมไม่ได้ต้องการจะ โฆษณาเครื่องเขานะครับเพียงแต่ว่าอยากจะให้คนที่ฟังหรือคนที่เห็นข้อมูลเนี่ยนะครับจะได้เชื่อมั่นว่าเครื่องเขาเนี่ยมันตัวละสองล้านกว่าบาทนะครับเครื่องเขาขายเนี่ยนะครับเครื่องของเยอรมันตัวนี้เนี่ย มันมาตรฐาน นะครับถ้าไม่แน่จริงเขาขาย ไม่ได้ละครับเครื่องละสองล้านกว่าบาท นะครับแล้วเขาก็มาใช้ในเชิงพาณิชย์ซื้อขายธาตุโลหะราคาแพงๆกันไม่ได้นะครับก็ตรวจรับรองกันไม่ได้ พอเราไปตรวจด้วยเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope เนี่ยนะครับเจออะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจคือเจอทองแดง หกสิบเก้าจุดแปดหนึ่ง นะครับเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีสังกะสีเนี่ย ยี่สิบสี่จุดหกเจ็ด ในขณะเดียวกันนะครับที่ พระองค์นี้เนี่ยดูเหมือนทองคำมากๆเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าองค์นี้เนี่ย มีดีบุก อยู่ สี่จุดสี่สองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเยอะมาก นะครับถ้าเป็นตอนนี้อย่างที่ผมหาข้อมูลคร่าวๆเนี่ย ราคาดีบุกมันแพงกว่าราคา ทองเหลืองอยู่ประมาณเกือบสิบเท่านะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่พระองค์นี้จะ ทำปลอมทำเล่นๆขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว นะครับด้วยโลหะที่ใส่มีมูลค่าแบบนี้เป็นไปไม่ได้แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าย้อนกลับไป ห้าสิบปีเก้าสิบปีหรือร้อยปีเนี่ย โลหะแบบนี้นะครับดีบุกตอนนั้นราคายังไงนะครับหาง่ายหายากขนาดไหนนี่ผมผมไม่มีข้อมูล เพียงแต่ว่าการมีดีบุก สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นี่มันต้องพิเศษมากๆ นะครับแล้วก็ธาตุอื่นๆนะครับที่เป็นธาตุประกอบที่มีเปอร์เซ็นต์ไม่สูงนะครับถ้าใครพออ่านค่า ลองไปดูในตารางที่ผมทิ้งไว้ให้ดูนะครับผลตรวจเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับมีพาราเดียมมีเงิน นะครับมีนิกเกิล ศูนย์จุดสอง ครับ มีโครเมียม มีดีบุก มีแร่เหล็กมีโมลิบดีนัม มีหลายตัวนะครับน่าสนใจ อย่างที่ผมบอกว่า เราเจอธาตุในกลุ่มที่แพงกว่าทองคำปนปะปนอยู่เนี่ยเราสบายใจ นะครับผมมั่นใจเลยว่าพระองค์นี้เนี่ย ต้องสร้างใน วาระพิเศษ นะครับใช้โลหะที่ ค่อนข้างมีราคานะครับการใส่ดีบุกปริมาณขนาดนี้เนี่ยไม่ธรรมดา นะครับถ้าธรรมดานี้ก็เอาทองเหลืองมานะครับใส่ใช้ทองฝาบาทร่วมเข้าไปนะครับ ใช้ทองเหลืองกับทองฝาบาทนี่ก็ก็ถือว่าเยี่ยมแล้ว นะครับแต่การที่มีดีบุกขนาดนี้นะครับมันต้องมีความพิเศษ ทองแดง หกสิบเก้า เปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าเยี่ยมแล้วครับ นี่ครับลองดู อย่างที่ผมบอกว่าการได้เห็นแบบนี้เนี่ยก็ก็สบายใจ นะครับว่าพระมีอายุแน่ แต่ก็ ผมว่าตลาดก็ยังไม่ค่อย ให้ความสนอกสนใจมากมายนักนะครับสนใจแต่เรื่องของ ราคาเป็นตัวนำนะครับแต่สำหรับเองผมเองเนี่ยผมให้ข้อมูลแบบนี้เนี่ยนะครับผมมองว่า น่าสะสมนะครับน่าสะสมน่าบูชาเพราะว่าอะไรเพราะว่า เปอร์เซ็นต์โลหะที่ใช้เนี่ยนะครับ สำหรับองค์นี้เนี่ยบอกได้เลยว่าว่าพิเศษ ในขณะเดียวกันสีสันวรรณะแล้วก็ลักษณะธรรมชาติที่ผิวพระเนี่ย พระมีอายุแน่นอน นะครับการเวลาทำให้ผิวพระออกมาสวยงามแบบนี้ นี่ครับ ดูตรงไหนก็ดูดี ถ้า ดูไปค้นข้อมูลเนี่ยนะครับ ก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับดูหาในใน Google ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ยังมีข้อมูลของ พระที่หลวงพ่อพิธสร้างแบบนี้นะครับไม่ค่อยมาก ก็ไม่มั่นใจว่า สร้าง สองสี่เจ็ดห้า จริงไหม นะครับแล้วก็ ของหลวงพ่อพิธ สร้างจริงไหมนะครับอันนี้ก็พูดตามตรงเลยนะครับข้อมูลค่อนข้างน้อย เพียงแต่ว่า เรื่องของอายุพระเนี่ยนะครับมั่นใจได้เลยว่าไม่ใช่ของ ทำเลียนแบบของ เพิ่งสร้างนะครับไม่ไม่น่าจะเป็นไปได้ ผมมั่นใจเลยว่าพระองค์นี้ต้อง มีอายุเกินเจ็ดสิบปีแน่นอน นะครับความเป็นธรรมชาติแบบนี้การใช้โลหะแบบนี้ นะครับมั่นใจเลยว่าต้อง ต้องเกินเจ็ดสิบปีต้องก่อน สองพันห้าร้อย แน่นอน นะครับดูตรงไหนก็ดูง่ายไปหมดแล้วครับ อย่างที่ผมบอกว่าผมชวนดูธรรมชาติผมชวนดูพระผมชวนวิเคราะห์พระไปด้วยกัน อยากให้เหมือนท่านส่องพระด้วยตัวเองนะครับ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนผมไหมแต่ว่าปกติผมเนี่ยเวลาผมดูพระตัวเองเนี่ยก็จะหมุนไปเรื่อยแล้วครับ หาจุดที่ชอบหาจุดที่ดูแล้วสบายใจหาจุดที่ดูแล้วมั่นใจ นะครับแต่ถ้าน้องๆหรือว่านักสะสม บางท่านที่ ไม่ใช่แนวอนุรักษ์ไม่ใช่แนว แบบผมนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัย นี่ครับเกล็ดกระดี่เห็นชัดเจนนะครับรอยตามมุ้งหน้าผักชี ดูง่ายไหมครับ ผมเองผมชอบเลยผมเห็นแล้วผมหลงเสน่ห์ท่านเลยว่า ทำไมดูง่ายแบบนี้ นะครับเพียงแต่ว่าหาข้อมูลสนับสนุนเนี่ยเรื่องของปีสร้างนะครับ การสร้างเนี่ยก็จะหายากหน่อย ในขณะเดียวกันพิมพ์ทรงก็จะไม่เหมือนนะครับ จะดูมีความคลาสสิกกว่าด้วยซ้ำนะครับในมุมของผมนะครับเพราะว่า ไม่ซ้ำใคร นะครับบางคนอธิบายว่าเป็นพิมพ์ที่ท่านถือถุงเงินถุงทอง นะครับก็ก็มีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่าไม่ได้ คือมือท่านไม่ได้ ไม่ได้ขัดสมาธิ ครับลักษณะเหมือนถืออะไรบางอย่างอยู่เหมือนกัน ในขณะเดียวกันก็ไม่ใช่พระที่ถอดพิมพ์นะครับเป็นพระที่แกะ หุ่นขึ้นมาถอดแบบขึ้นมานะครับก่อนที่จะสร้างเนี่ยก็คือทำด้วยตัวเองไม่ได้ไม่ได้ก๊อปแบบมา มีความคลาสสิกกว่าเยอะ นะครับเพียงแต่ว่าสายแข็งสายพาณิชย์เนี่ยอันนี้เขาอาจจะมองข้ามกันไปครับ อาจจะว่าขายยาก นะครับแต่นักสะสมเนี่ยผมว่าน่าจะชอบลักษณะแบบนี้นะครับก็คือมีความเก่าให้เห็นมีความเป็นธรรมชาติให้เห็น นะครับดูตรงไหนก็ดูดีไปหมด นะครับท่านดูพระ องค์นี้นะครับแล้วท่านลองเทียบกับสนิมเหล็กที่ผมชอบทิ้งไว้ท้ายคลิป นะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปแรกๆเนี่ยนะครับ เนี่ยจะได้เป็นความรู้เนี่ยครับ ไม่มีให้เห็นเลยนะครับสำหรับองค์นี้เนี่ยเรียบตึงเนี่ยดูตรงไหนไม่มีเลย นะครับถึงจุดที่จับบ่อยๆโดนไม้โดนมือบ่อยๆสัมผัสบ่อยๆก็ไม่มีความเรียบตึงให้เห็น นะครับลองดูอย่างที่ผมบอกว่า เราก็ลองเทียบกับภาพนิ่งที่ผมเอามาให้ดูนะครับว่าการดูแบบนั้นมันคุ้นเคยกว่าไหมสำหรับบางคนที่ไม่ไม่คุ้นเคยกับการดูผ่านกล้องกำลังขยายสูงนะครับก็ดูผ่าน วิดีโอที่ผมถ่ายสั้นๆให้ดูนะครับว่าเวลาเหมือนดูปกติเนี่ยมันดูแล้วเห็นเป็นยังไง ครับพอขยายมาปุ๊บเราเห็นอะไร นะครับอย่างที่ผมบอกว่าผม แนะนำเลยให้หามาใช้นะครับหลักร้อยนะครับไม่ถึงพันบาทหรอกครับอุปกรณ์ครบเซตก็ไม่ไม่ถึงหรอกครับ เสียบมือถือก็ ดูได้เลยนะครับเห็นแบบนี้ก็สบายใจนะครับไม่ต้องถือพระไปให้ใครหรอกครับ ท่านดูด้วยตัวเองนะครับเห็นแบบผมนี่ท่านก็สบายใจแล้ว ในขณะเดียวกันเนี่ยมีโอกาสแล้วค่อยเอาพระไปตรวจนะครับไปตรวจดูมวลสาร นี่ครับ สีสันวรรณะแบบนี้นะครับดีบุก สี่จุดสี่ สวยงามมากๆครับอยากให้ติดตาแบบนี้มากกว่านะครับ ลองลองดูพระแล้วลองท่านลองวิเคราะห์ดูว่า มีโอกาสเป็นไปได้อย่างที่ผมพูดไหมว่า พระมีอายุนะครับเรียบตึงไม่เห็นเลย นี่ครับสนิมที่เกิดขึ้นแบบนี้ท่านมองว่าสนิมจริงๆไหมครับ ท่านมองว่าเป็นสนิมจริงๆหรือว่าเกิดจากการ เคลือบการทาอะไรบางอย่างมาแต่สำหรับผมนี่ผม มั่นใจนะครับว่า มันคือธรรมชาติของผิวพระมันคือพระที่ผ่านกาลเวลา นะครับโลหะที่ใช้เนี่ยนะครับ มีเหล็กอยู่แค่ ศูนย์จุดสี่หกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งอันนั้นก็ เล็กน้อยนะครับแต่ทำไมมีสนิมเกิดขึ้นแบบนี้นะครับแล้วสนิมแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่สนิมเหล็ก นะครับมันเป็นสนิมของทองแดงมันเป็นสนิมของ สังกะสี เนี่ยสวยงามมากๆ ครับฝากไว้ครับ สำหรับวันนี้ก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยภาพนี้ ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ วันนี้ผมมีตัวอย่าง การเกิดสนิมเหล็ก มาให้นักสะสมได้ดูเปรียบเทียบกัน ก้อนเหล็กก้อนนี้ ผมเก็บได้ กับดินที่มา ถมที่ ประมาณเกือบสิบปีแล้ว เราลองมาดูความคล้ายคลึงกัน ลักษณะการเกิด สนิมธรรมชาติกับการเกิดสนิมที่ เกิดกับพระหล่อโบราณที่ ผมทำคลิปมาให้ดูกัน นะครับจะเห็นความคล้ายคลึงกัน ผิวไม่เรียบผิวขรุขระ คล้ายผิวส้ม สี เข้มสีอ่อนสีสนิม สีส้มอมน้ำตาลสีน้ำหมาก นะครับการเกิดของเขาเนี่ยนะครับอยากให้ดูตรงนี้แล้วก็ ไปพิจารณาพระหล่อโบราณที่ท่านมี ครับว่ามีความ คล้ายคลึงกันอย่างไรกันบ้าง อย่างที่ผมบอกว่า อันนี้เป็นเหล็กนะครับการเกิดออกไซด์การเกิดสนิมของเขาเนี่ยเกิดได้ง่ายได้เร็วกว่า ครับนี้อีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้จะค่อนข้างชัดนะครับสีส้มอมน้ำตาลสีน้ำหมากอย่างที่ผมว่า ความไม่เรียบความเหี่ยวย่นที่เกิดขึ้น นี่ฮะอยากให้ดูธรรมชาติศึกษาธรรมชาติแบบนี้นะครับ ไม่เสียหายหรอกครับเพราะว่า มันไม่มีใครไปทำไป ปรุงแต่งให้เขาเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ฮะเราจำภาพแบบนี้ไว้นะครับแล้วเราก็ไปดูพระหล่อโบราณที่เรามี ถ้าใกล้เคียง กับการเกิดธรรมชาติแบบนี้เราก็ได้เปรียบ เดี๋ยวดูเหล็กเส้นที่ผมเก็บได้ที่ข้างบ้าน นะครับลักษณะการเกิดสนิมของเขา เนี่ยครับ สีสันความอิสระ ในการเกิดสนิมของเขาสีเข้มสีอ่อนที่เกิดขึ้นความไม่เรียบที่ผิว อย่างที่บอกว่าการใช้กล้องกำลังขยายสูงเนี่ยมันช่วยให้เราเห็นรายละเอียดเห็นความชัดเจนที่มากกว่าการดูผ่านกล้อง สิบเอ็กซ์ เห็นไหมครับความเข้มความอ่อนของสี ผิวขรุขระอย่างที่ผมบอกผิวไม่เรียบผิวส้มที่เกิดขึ้น เนี่ยครับความเป็นธรรมชาติของเขา เราศึกษาการ เปลี่ยนแปลง ธรรมชาติที่ผิว ของเหล็กนะครับไปเปรียบเทียบกับพระหล่อโบราณที่ ใช้โลหะที่เกิดสนิมยาก นะครับแต่ทำไม พระที่ผมนำมาให้ดูเนี่ยเห็นคราบสนิม นะครับเราก็มาเปรียบเทียบกันว่ามีความคล้ายคลึงกันไหมนะครับอยากให้ท่านดูท่านพิจารณาเอาเอง ผมเพียงแต่ แนะนำวิธีการนะครับ ท่านก็ลอง วิเคราะห์ลอง คิดตามไปดูว่าเอ๊ะมัน ใช้ได้จริงไหมนะครับอย่างที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยอันนี้คือธรรมชาติ นะครับไม่ได้ไป ไปทำอะไรกับเขานะครับ แต่หลายๆคลิปที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยนะครับการเกิดสนิมของเขาก็จะคล้ายคลึงนี้นะครับ ของหลวงพ่อโตวัดบางพลีเนี่ยพระสี่สิบปีก็สนิมสวยงามนะครับหรือหลวงพ่อเงินที่ผมทำไว้พิมพ์นิยมแปดองค์แล้วก็ คลิปพิมพ์นิยมห้าองค์นะครับดูกันยาวๆเปรียบเทียบกันไปยาวๆนะครับค่อยๆดูค่อยๆศึกษา นะครับหรือหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ ทำไว้ยาวๆให้ค่อยๆดูค่อยๆเปรียบเทียบอย่างที่ผมบอกคือผมอยากให้ดูความเป็นธรรมชาติ นะครับดูการเกิดของเขา แล้วมาปรับใช้กับ พระที่เราสะสมนะครับท่านดูท่านก็จะมีคำตอบให้กับตัวเองแหละว่าพระที่ท่านสะสมเนี่ย มีอายุไหมมีความเก่าไหม นะครับ